การถ่ายรูปนั้นยากค่อนข้างจะยาก บ้านเรามันมืดป่าเรามันทึบ เพราะฉะนั้นเกี่ยวเรื่องแสงที่จะใช้เนี่ย ทำให้การถ่ายเนี่ยค่อนข้างยากมากนะครับถ้าเข้าไปนั่งถ่าย ในป่าก็เป็นเรื่องของปกติที่ว่าไอ้ความยากลำบากในการถ่ายทำเนี่ยมันก็ต้องมี อยู่เสมอนะเพียงแต่ว่าเราจะแก้ไขมันอย่างไร การอนุรักษ์เนี่ย มันเป็น หน้าที่ของทุกคน ของประชาชน เพราะว่าทรัพยากรที่ว่านี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นของใคร ก็เป็นของประชาชนคนไทยของประเทศไทย เพียงแต่ว่าเราสามารถใช้ ทรัพยากรเหล่านี้อย่างเฉลียวฉลาดได้หรือเปล่า หรือเราใช้ไปในทางก่อให้เกิดการทำลาย แต่จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย ก็ยังเป็นอยู่คือใช้อย่างก่อให้เกิดการทำลาย เพราะฉะนั้นสัตว์ ที่สำคัญสำคัญของเราเนี่ยสูญพันธุ์ไป นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ก็มีข่าวว่า นกแต้วแล้วท้องดำที่มีแห่งเดียวที่จังหวัดกระบี่เนี่ยไม่มีคนเห็นมาแล้ว 3-4 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นมันสูญหายไปจากประเทศไทยแล้วเหรอซึ่งผมก็เชื่อคิดว่ามันคงไม่มีแล้วนะ เพราะว่าป่าที่นกชนิดนี้มันอยู่ได้เนี่ยมันโดนล้อมโดยสวนยางก็ใครล่ะก็ประชาชนนั่นแหละบุกรุก นายทุนขุนศึกประชาชนต่างๆเหล่านี้แหละเป็นผู้บุกรุก ทำลายสิ่งเหล่านี้ และแต่แล้วท้องดำเนี่ยมีอยู่แค่2ประเทศเท่าที่รู้ขณะนี้ก็คือประเทศไทยและประเทศพม่า เพราะในประเทศไทยนี่ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ เพิ่นผมโชคดีผมได้มีโอกาสไปถ่ายตอนที่มันยังไม่สูญพันธุ์ นะก็นับว่าถือเป็นโชคดีมาก เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราไม่ปกป้องไม่ช่วยกันทำ ผมคิดว่าบทบาทของประชาชนเนี่ยมีความสำคัญมากกว่ารัฐบาลอีก มากกว่ากรมอุทยานอีก เพราะว่าถ้าประชาชนไม่ร่วม อนุรักษ์เนี่ยประชาชนมุ่งทำลายจะโดยประชาชนแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะก่อให้เกิดการทำลายเกิดขึ้นในที่สุด เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะ อนุรักษ์มันไว้ได้ ซึ่งในที่สุดมันก็มากระทบ กับพวกเรากันเองกับประชาชนเอง เพราะผมยังเชื่ออยู่ว่าถ้าสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมนุษย์ก็อยู่ไม่ได้ในที่สุดแต่อย่างเราเราอาจจะไม่เห็นนะ รุ่นต่อไปเขาอาจจะเห็น จะประสบปัญหานี้มากขึ้น
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับนิทรรศการดีๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปชมได้ที่จัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช อาคารจัตุรัสจามจุรีสแควร์ชั้น 4 กรุงเทพมหานครแห่งนี้ครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการ MOST Exclusive นะครับได้หมดลงแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการได้ทางช่อง Most Channel psi246 นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่สวัสดีครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากเป็นสมาชิกวารสารอพวชนะครับ สามารถสมัครได้ 3 วิธีดังนี้เลยนะครับ วิธีที่1นะครับ ท่านที่มีวารสารอพวช อยู่แล้วนะครับ สามารถตัดใบสมัครจากหน้ากลางของวารสารอพวช และส่งมาตามที่อยู่ในใบสมัครนี้ได้เลย วิธีที่2นะครับ ติดต่อมาที่อพวช ตามที่อยู่นี้นะครับ เทคโนธานี ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี 12120 หรือโทรศัพท์ 025779999 นะครับ ต่อ 2125 และ 2103 วิธีที่ 3 นะครับ สมัครมาทางเว็บไซต์ของอพวช www.nsm.or.th โอ้โห รู้แบบนี้แล้วก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเลยนะครับ